ความร่วมมือนะคะตั้งแต่เรามี Seal Stop Safe มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะคะจนมาถึงวันนี้ก็ประมาณ 3 เดือนครึ่งแล้วนะคะก็เห็นได้ชัดเลยว่าพอทุกฝ่ายเนี่ยทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการเนี่ยทำให้เกิดผลสำเร็จที่ชัดเจนแล้วก็เป็นรูปธรรมให้พี่น้องประชาชนเห็นจริงๆเมื่อกี้นะคะรัฐมนตรียุติธรรมก็เล่าให้ฟังว่าจริงแล้วเนี่ยสมัยของรัฐบาลไทยรักไทย ที่ปราบยาเสพติดได้สำเร็จนะคะนั่นคือเมื่อก่อนเนี่ยเคยผลิตในประเทศไทย ก็จะมีจำนวนหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยการผลิตอยู่ที่ต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านเยอะขึ้นแล้วก็กำลังการผลิตเยอะขึ้นมากเพราะ 20 ปีเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นพลังกำลังการผลิตเนี่ยมันมากขึ้นมากแล้ววันนี้ที่จับเนี่ยถือว่าได้เยอะมากๆนะคะเราทำยังไม่ถึง 1 ปีเต็มด้วยซ้ำ อันนี้ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนทุกฝ่ายเจ้าหน้าที่ทุกคนจนไปถึงผู้บอกเบาะแสต่างๆนะคะที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าเราสามารถจับยาเสพติดได้เยอะขนาดนี้นะคะแล้ว